สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ เขากลัวอะไรในตัวคุณที่สุด ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วเดี๋ยวมาสับไพ่กันนะคะ ใบแรกเป็น The Moon นะ ตามด้วย Page of Pentacles นะคะ เหมือนจะอยากได้สักสามใบ Knight of Swords นะคะ Five of Wands ใบสุดท้าย Four of Wands สิ่งแรกที่เรามองเห็นจากพี่ไพ่เนาะ สิ่งที่เขากลัวมากที่สุด คือความเงียบนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณเงียบเนี่ย ดูเหมือนว่าจะเป็นสัญญาณอันตรายมากๆว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งเป็นได้ทั้งเรื่องดี เป็นได้ทั้งเรื่องที่คนคนนั้นจะต้องเดือดร้อนนะคะ เขาจะกังวลน่ะ มีความกังวล รู้สึกว่า รู้สึกเหมือนตัวเองจะต้องเดือดร้อนแน่ๆนะคะ ไม่ ไม่ค่อยคิดว่าจะเป็นอะไรที่เป็นเซอร์ไพรส์นะ คือเราคิดว่า อืม ไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนที่เก็บอารมณ์ไม่เก่งนะ แต่อาจจะไม่ชอบ ไม่ชอบเสแสร้งมากกว่า ฉะนั้น เวลาที่คุณรู้สึกอะไรเนี่ย มันค่อนข้างจะชัดเจน คือถ้าแฮปปี้หลัดหลาชีวิตดีเนี่ย สีหน้าท่าทางแววตาทุกอย่างออกหมด แต่ถ้าเมื่อไหร่มีสิ่งใดกวนใจปุ๊บเนี่ย แววตาเปลี่ยน น้ำเสียงเปลี่ยน ความเยือกเย็นมา ความมาคุมา <laughs> สิ่งเนี้ย สิ่งนี้คือแบบ เรารู้สึกว่าถ้าเขาคุยกับคุณได้นะ เขาอยากจะบอกว่าด่ามาเหอะ คือแบบ เงียบเงียบแล้วน่ากลัวมากๆนะคะ เงียบแล้วแบบ ทำอะไรไม่ถูกไปไม่เป็นเลย ด่ายังรู้ว่าโดนเรื่องอะไร แต่ถ้าเงียบเนี่ย ใจคอไม่ดีนะคะ ใจคอไม่ดีเดาไม่ได้ แล้วก็ เหมือนกับ เรารู้สึกว่าเหมือนคุณเวลาคุณมีความสุข คุณเป็นแสงสว่างมากๆนะ คุณเป็นแสงสว่าง คุณเป็นความอบอุ่น คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเป็น เหมือนเป็นโลกทำไมสำหรับเขาไปเลยอะ แต่พอความสุข ในตัวคุณมันลดลง หรือมันมีอะไรที่เปลี่ยนไป มันมีความ อะไรใดๆเกิดขึ้นน่ะ มันเหมือนโลกมันดับอะ เขาจะรู้สึกแบบ ฮะ แบบทุกสิ่งทุกอย่างจะหายเหมือน เหมือนดูหนังอยู่ดีแล้วเหมือนมีใครมาชักปั๊บอะ ปากอะ คือแบบภาพหายเหมือนเวลาไฟดับ พึบทุกอย่างจะเงียบงันแบบนั้นน่ะ เรารู้สึกว่าเขา ค่อนข้างเป็นกังวล เป็นกังวลแล้วก็ รู้เลยว่า เหมือนได้กลิ่น <laughs> ได้กลิ่น ได้กลิ่นมีอะไรสักอย่างตุตุกำลังจะเกิดขึ้น ไม่รู้นะว่าผิดอะไรเนี่ย แต่ขอดูท่าทางคุณนิดนึงว่าคุณจะ เข้าไปหาเขายังไง เอาเข้าจริงๆอ่ะ เรารู้สึกว่าเวลาคุณเงียบอ่ะ คุณแค่ต้องการ อยากมีเวลาส่วนตัวอยากใช้ความคิดเฉยๆ ไม่ได้รู้สึกว่า ความเงียบของคุณอ่ะ ใช้เพื่อที่จะลงโทษใครนะ ไม่ได้มีเจตนาแบบนั้น แต่ถ้าใครทำผิดอ่ะ เขาจะร้อนตัว <laughs> เขาจะอยู่ไม่ได้ เขาจะรู้สึกกระวนกระวาย รู้สึกแบบ เอาแล้ว ต้องโดนอะไรสักอย่าง แต่ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรนะคะ คุณไม่ใช่คนที่ ใจร้ายที่แบบว่าชอบเช็คบิลอะไรกับใครหรอกนะ เพียงแต่ว่าก็ ไม่ใช่คนที่ปล่อยปละ ละเลย ในความหมายก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ชีวิตมันต้องมีการเปลี่ยนแปลง หรือมันมีเรื่องอะไรสักอย่างที่มันคาราคาซัง คุณจะจัดการ แต่ก่อนที่คุณจะจัดการเรื่องราวเหล่านั้นน่ะ คุณจะคิดให้รอบคอบก่อน แล้วเวลาคุณคิดอะ ค่อนข้างใช้เวลาคิดหรืออยู่กับตัวเองอะนานนะคะ นาน อืม เหมือน เหมือนอารมณ์ว่าถ้าจะเช็คบิลสักทีเนี่ย ขอเก็บหลักฐานให้ครบนะคะ คือแบบทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีที่มาที่ไปอะ จะไม่ใช่ คนที่โกรธง่ายหายเร็ว แต่เป็นคนที่บางทีบางครั้งอะ แทบจะ ไม่ค่อยโกรธหรือโกรธอะ คนก็จะไม่ค่อยรู้นะคะ คือแบบ ไม่ได้เป็นคนที่ เดือดปุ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 แล้วก็ระเบิดแตกโพะอย่างนั้นนะ ไม่ใช่ แต่จะเป็นคนที่แบบ เก็บไปได้เรื่อยๆอะ เก็บไปเรื่อยๆจนถึงจุดจุดหนึ่งที่คุณรู้สึกว่า ไม่ได้การละ ต้องทำอะไรสักอย่างเนี่ย นั่นแหละ แล้ว เราคิดว่า ถ้าเขาสนิทกับคุณมากพอ เขาจะสัมผัสได้นะว่า คุณน่าจะกำลังเตรียมตัววางแผนอะไรสักอย่างละ มันมีบางอย่างเปลี่ยนไป คุณไม่ได้เป็นคนที่กระตกกระตากหรือว่าไม่ได้เป็นคนที่ โชว์สีหน้า แบบชัดๆอะคือแบบไม่ใช่คือฉันโกรธฉันจะต้องระบายเดี๋ยวนี้ฉันจะต้องด่าฉันจะต้องเอาให้กระเจิงไปไปข้างหนึ่งอะ คือโกรธก็จะแบบโอเค เหมือนไปไล่สเต็ปตัวเองอะฉันโกรธทำไมฉันโกรธใครมันทำอะไรความผิดร้ายแรงขนาดไหนคือแบบคิดวิเคราะห์แยกแยะเยอะนะคะ มีความซับซ้อนในความคิดนะค่อนข้างเยอะ คิดคือคุณอ่ะเป็นคนคิดแล้วเหมือนแบบจะหาวิธีหาทางออกนะไม่ใช่คิดเพื่อที่จะแบบฉันจะเอาคืนมันยังไงดีหรือว่าแกทำให้ฉันเจ็บปวดฉันฉันจะต้องทำให้แกเจ็บปวดเหมือนกับที่ฉันโดนไม่ใช่นะแต่เหมือนแบบ เหมือนพยายามหาทางออกที่ดีที่สุดอะให้ตัวคุณก็โอเคให้อีกฝั่งหนึ่งก็โอเคอะ เนี่ยพอยต์เนี้ยมันยากคือถ้าแค่เอาความสะใจของคุณนะไม่ยากหรอกก็ใส่มาใส่กลับไม่เห็นจะยากใช่ไหมแค่นั้นเองไล่มาไล่กลับไม่ไม่ต้องคิดอะไร แต่ถ้า อยากให้ผลลัพธ์มันออกมาแบบละมุนละไมดีที่สุดอะ หรือมากไปกว่านั้นอะอยากให้วินวินทั้งสองฝั่งอะโอ้โห งานใหญ่ งานแบบงานละเอียดเลยนะคะไม่ใช่งานหยาบก็เลยต้องใช้เวลาตรงนั้นนะนิดนึงแล้วพอคุณต้องใช้พลังงานตรงนั้นมากๆอ่ะคุณก็จะ เหมือนแบบ เหมือนเหมือนต้องไปเก็บตัวอยู่ในถ้ำเนาะหรือว่าใช้เวลากลั่นกรองหรือว่าคิดตรงเนี้ยสักพักหนึ่งสักพักใหญ่ๆเลยอะ ก่อนที่คุณจะลงดาบใครสักคนนะ มันจะต้อง ผ่านกระบวนการอะไรเยอะแยะมากมายเลยอะ เพราะคุณรู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเอฟเฟกต์ที่มาจากตัวคุณ เวลามันส่งไปให้คนอื่นนะ ถ้ามันคิดน้อยอะแล้วเผลอไปทำให้ใครบาดเจ็บอะ คนเรา เวลามัน เยียวยามันใช้เวลานานนะ แต่ตอนที่บางสิ่งบางอย่างมันจะพุ่งออกจากปากเป็นคำพูดเป็นอะไรก็ตามเนี่ย มันแทบไม่ต้องคิดเลยอะฉะนั้นต้องแบบ เหมือนเหมือน เหมือนต้องคอยเบรกอารมณ์ตัวเองเยอะเหมือนกันนะเพื่อที่จะแบบ ชะลอไม่ให้มีความผิดพลาดเกิดขึ้นอะแบบเออคิดผิดตัดสินใจผิดมองผิดอะไรทำนองเนี้ย เรารู้สึกว่าคุณค่อนข้างเลี่ยงหรือว่าไม่อยากให้เกิดความผิดพลาดขึ้นนะคะคือถ้าจะ มีอะไรที่ คุณอยากให้มันได้รับการแก้ไขหรือว่าอยากทำอะไรให้มันดีขึ้นน่ะ คุณจะคิดเยอะนะคะ คิดหรือว่าแบบหาวิธีที่แบบดีที่สุด soft ที่สุดอะเยอะแล้วก็อยู่กับตรงนั้นนาน คือเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้รีบรีบไปซัดทุกสิ่งทุกอย่างนะ ในความหมายก็คือ มีปัญหาเกิดขึ้น คุณไม่ได้แบบว่า อยากกระพริบตาแล้วอยากให้ปัญหามันหายไปเลยอะคือมันทำไม่ได้อยู่แล้วเนาะ คือโดยมนุษย์ปุถุชนโดยทั่วไปเนี่ย มันมีส่วนประกอบอะไรหลายๆอย่างเยอะ ฉะนั้นก็ไม่เป็นไรหรอกที่จะให้เวลากับตัวเอง ให้เวลากับความคิด เชื่อไหม บางทีบางครั้งนะ คิดไปคิดมาหายโกรธ <laughs> ไม่ต้อง ไม่ต้องลงดาบ ไม่ต้องทำอะไรอะ คือแบบเหมือนปล่อยให้เวลาเยียวยา อ้าว หายโกรธไปเอง หรือว่าเรื่องที่ตอนแรกเคยกลายเป็นเรื่องใหญ่อะ แต่พอเวลาเข้ามา มา มาทำให้บรรยากาศมันเปลี่ยนไปอะ คุณก็รู้สึกว่า อ๋อ กับคนบางคน กับสถานการณ์บางสถานการณ์อะ ให้เวลาจัดการก็ได้นี่หว่า คุณไม่ต้องลงมือเปลืองแรงอะไรเลยใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ <laughs> กลับมาแต่อีกครั้งนึง แต่คนอื่นเขาไม่รู้สิ่งที่อยู่ในหัวคุณไง เขาไม่รู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ วางแผนอะไรอยู่ อะไรทำนองนี้เนาะ <laughs> เขาก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย เดือดร้อนแน่ๆ โดนแน่ๆ เพราะว่าถ้าเป็นคนส่วนใหญ่อะ ถ้าเขาไปทำแบบนี้กับคนอื่นอะ ไม่ค่อยมีใครเป็นแบบคุณหรอก คือแบบ ใครจะมานั่งคิดเรื่องความรู้สึกของคนอื่นเนาะ ตัวเองไม่พอใจก็แค่ทำอะไรให้สะใจหรือว่าระเบิดอะไรออกไปหรือว่าได้รับแรงกระแทกมายังไงก็แค่กระแทกกลับไปเท่านั้น แต่คุณเหมือนค่อนข้าง นึกถึง นึกถึงอะไรเยอะแยะมากมายอะ นึกถึงทั้งความเจ็บปวด นึกถึงเวรกรรม นึกถึงนู่นนี่นั่น มันก็เลยจะมีขั้นตอนตรงนี้จุกจิกนิดนึง อืมนอกจากความเงียบที่เป็นปริศนาที่ทำให้หลายคนหวั่นเกรงแล้วก็กลัวแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าทุกคนรู้นะว่าคุณเป็นคนฉลาด แต่เขาไม่รู้ว่าคุณฉลาดแค่ไหน ความฉลาดความสุขุมความแน่นิ่งของคุณน่ะ เขานึกไม่ออกเลยว่าหวยมันจะไปออกอะไรอะ แต่เขาเรารู้สึกว่าหลายคนได้กลิ่นนะว่าในท้ายที่สุดอะ คุณจะกลายเป็นผู้ชนะในเกมหรืออย่างน้อยที่สุดอะคุณจะบาดเจ็บน้อยที่สุดในเกมนี้ แต่จะด้วยวิธีอะไรอะไม่มีใครรู้เลย แม้แต่ตัวคุณบางทีคุณก็ไม่รู้ด้วยซ้ำ <laughs> คือ คือแบบ เอ่อ ไม่รู้คือ อืม เหมือน เหมือนหาคำตอบแล้วคุณก็เทสชีวิตของคุณไปเรื่อยๆอะ ทำแบบนี้กับคนนี้ดีไหม เอ้ย คนนี้ทำแบบนี้ไม่ work อะ ทำไหม อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนใจเย็นเนาะ เป็นคนที่สนุกกับการแบบแก้ปัญหาชีวิตของตัวเองนะคะ เป็นคนที่แบบ joy กับชีวิตมากๆนะ ไม่ได้รู้สึกแย่เวลาที่ชีวิตเจอปัญหา แต่ แต่บางทีบางครั้งก็เกือบที่จะหมกมุ่นเกินไปนะคะ คือแบบ เหมือน ออกแนวไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ติดโซโล่ชายเดียวนะ แต่ เหมือนเขาเรียกอะไรนะ จบที่เราเบาที่สุด หรือว่าจัดการกับตัวเองง่ายที่สุดอะคุณเลยแบบ สิ่งใดๆเกิดขึ้นก็ตามอะคุณเลยพยายามดูแลแล้วก็จัดการด้วยตัวเอง มันก็เลยจะทั้งใช้ระยะเวลาสักหน่อยนึง แล้วก็ มันก็จะเป็นความ entertain ที่ตัวคุณสร้างสรรค์ให้กับชีวิตคุณโดยที่คนอื่นเขาไม่รู้เลย <laughs> เราชอบนะ ความ ความที่คุณ joy กับคุณ กับการใช้ชีวิตมากเนาะ เวลาที่คุณเจอปัญหา มันเลยกลายเลยมันเลยดูเหมือนแบบไม่ใช่ปัญหาไปนะคะ มันมัน มันเลยดูเหมือนเป็นเกมอะที่คุณเล่นกับตัวเองว่า เฮ้ย ฉันจะหลุดปี๊ดแตกกับเจ้านายคนนี้ไหมวะ โดนกดดันสามวันสี่คืนห้าคืนเจ็ดคืน ฉันจะหลุดวันไหน อารมณ์ประมาณเนี้ย เป็นคนที่ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะคะ แล้วคุณก็ได้ชัยชนะจริงๆนะ ด้วยความที่เหมือนแบบ จิตตั้งต้นเนาะ จิตตั้งต้นน่ะมันดี จิตตั้งต้นที่ดีคือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะ เหมือนคุณรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นเสมอ ฉะนั้นทั้งการมองโลกในแง่ดี วิธีการรับมือกับปัญหาของคุณ วิธีการคิดทัศนคติอารมณ์ความรู้สึก การกลั่นกรองของคุณน่ะ มันเลยดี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 ไปดีแบบ เรี่ยราดอะเกินการเต็มไปหมด แล้วในท้ายที่สุดอะคนที่ได้อานิสงส์คนแรกเลยก็คือตัวคุณเองนั่นแหละ กลายเป็นคนที่แบบต่อให้ suffer มีความทุกข์หรือว่าเจอปัญหาชีวิตอะ ก็มีความสุขได้อยู่ดีเห็นไหมชนะตั้งแต่ยังไม่ลงมือเลยอะมันชนะตั้งแต่ระดับความคิดแล้วอะอืม มันเจ๋งตรงนี้แหละนะคะแล้วก็มันก็เป็นเป็นความน่ากลัวด้วยสำหรับคนที่ เขาควบคุมอารมณ์ไม่ได้ คนที่ ใช้ชีวิต อ่าแบบ ปล่อยไหลอะปล่อยไหลตามกิเลสหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้ามาเจอคนอย่างคุณเนี่ยเสร็จ <laughs> เสร็จแน่นอนนะคะ กลายเป็นขนมกลายเป็นของหวานสำหรับคนอย่างคุณไปเลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย